I've got another confession. สวัสดีครับ <laughs> จบผิดด้วย <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มาอยู่กับอ่า Tonehub นะครับผม วันนี้ก็จะมี
ก็เป็น hollow body
ใช่ครับเห็นอย่างนี้
เห็นหน้าเห็นหน้าตาเห็นสีอย่างนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็น
ครับ
ว่าทำทำเหมือนกับ signature ของใคร อดีตเขาเป็นใครเขาก็เป็นมือกลองวงอะไรเนวาน่า
อ่า
แล้วเขาก็มาเป็นมือกีตาร์ไม่ใช่มือกีตาร์เป็นนักร้องนำเลย
มันเป็นล็อกน้องนำวงอะไรบิงหนึ่งแปดสองป่ะทุย
เปล่าหรอกจริงๆแล้วก็คือ Foo Fighter แหละคือ Dave Grohl นั่นแหละตัวนี้ซึ่ง ทำเหมือนแบบ signature Dave Grohl ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์อะไรนะ
Lavish ไงครับ
Lavish แท้ๆสักที Lavish
ได้รีวิวของนำเข้าของ Lavish มา
อืม
เยอะ คลิปนี้ก็จะเป็น Lavish เลย
เป็นคิวของเขาแล้วคิวของเขาสักที
ใช่ครับ
เรามาลงกันที่ spec กันเลยดีกว่า
หน้าตาเหมือนไอ้ Gibson Dave Grohl ทุกระเบียบนิ้ว
อืมยกเว้นชื่อแบรนด์
ใช่ นี่เป็น Lavish
Lavish
หัวก็เป็น Firebird เหมือนกัน
หัวเป็น Firebird ลูกบิดเป็นลูกบิดธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ก็จูนได้ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม
nut พลาสติกก็ไหลก็ไหลลื่นดี
ครับ fretboard เป็น rosewood
อ่าส่วนเป็น rosewood มี inlay เป็นแบบเป็นไดเป็นไดเป็น
diamond
diamond inlay ก็ตามตัว original ของ
เดี๋ยวก่อน ตอนเปิดคลิปเรา ลืมชื่อโพสชื่อรุ่นกันไปมัวแต่หมกมุ่นกับ Dave Grohl Dave Grohl <laughs> มันคือ Lavish Diamond Hollow นะครับชื่อรุ่นเขา
อืม ก็คือตัว semi hollow แหละ แต่ว่าเป็น diamond ทำเป็น
อ่าใช่ใช่
diamond ก็คือรู semi hollow เนี่ยมันเป็น
รูเพชรอืม
diamond เพราะปกติจะเป็น F hole
ใช่ครับ คอ เป็น One Piece Mahogany
อ่าหรูหราขนาดเป็นไง
อ่า
ขนาดเป็นไง
ขนาดใหญ่มาก
โคตรใหญ่ ก็น่าเป็นเป็น D shape ของแบรนด์ทำตามแบรนด์นั้นนั่นแหละ
ใช่ครับ ขนาดใหญ่มาก Mahogany Neck One Piece Body เป็น Laminate Maple
body เป็น อืม ก็คงเป็น
Maple Side Back
เป็นทั้งทั้งเมเปิลทั้งหน้าทั้งหลังแล้วแกนแกนกลางด้วย
ใช่ ก็ไม่แปลกนะ เหมือนไอ้ยามาฮ่ารุ่น Super Axe ปีเก่าๆ
อืม
พวก Yamaha Super Axe พันสองที่มันจะทำเป็น laminate maple หมดเลย แล้วก็มันจะมีรุ่นที่ปะหน้าด้วย spruce หรือว่าปะหน้าเป็นเมเปิลทั้งตัว
อืม
อะไรประมาณนี้ก็มี
ก็เป็นแบบสไตล์ semi hollow ซึ่งเสียงวงซึ่งเสียงไม้ตรงนี้ซึ่งมันส่งผล
ใช่ใช่ ถ้ามันเป็นเมเปิลหมดเลย มันก็จะออกแหลมๆหน่อยเออ
อืม ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างส่งผลต่อเรื่อง
ใช่
wood tone จริงๆ เพราะมันเป็น semi hollow
ใช่ครับ
แล้วตัวปิกอัพเป็นไง
ปิกอัพเป็นเซรามิก
อ่า แต่ตัวขายแต่ตัวที่ขายจริง จะเป็น Alnico ไฟว์ เขียนอยู่
รอ อันนี้คือ prototype ใช่ไหมเราไปขโมยเข้ามาที่บ้านเขาเลย
เป็นเซรามิก อ่า ตัวนี้เป็นตัว ใช่
แน่นอน
ไปโดเข้ามาไปโดเข้ามา
เออ ตัวนี้เป็น prototype
อ่าฮะแล้วก็ bridge เป็นจูน
นะเป็นเซรามิกปิกอัพ
Tune-o-matic ก็
ครับ
ก็ว่าไม่ได้กัดสายขาดก็ถือว่าใช้ได้แหละ
นะครับ prototype ไม่ prototype
ตัวไทยไม่ไม่ตัวไทย
ปอกสวิตช์หาย
ใช่ ก็จะ สลับแก๊กกันยากลำบากนิดนึงนะฮะ
ฮะ
ไม่มีจุก
จริงๆมันมีจุกสีดำ
แต่แต่อยู่ไหนไม่รู้
ก็ สักซอกหนึ่งที่บ้านพี่เก่งเขาคือเราไปขโมยเขามาก็ไม่ได้เก็บมาด้วย
อืม อืม แล้วก็มีโทนอยู่โทนกับ volume แยกกันตัวหน้ากับตัวหลัง
ใช่ครับก็ standard สามสามห้าทั่วไป
อืม
แล้วก็รูแจ็คก็อยู่ด้านหน้า
อืม
standard สามสามห้าทั่วไป
สีเป็นสี สีฟ้าไม่รู้เหมือนกันว่ามันว่ามันอะไรอะไรสักอย่าง
สีเดฟ
blue
สี Dave Grohl
สีฟ้า Dave Grohl ก็จะเห็นเห็น Dave Grohl ใช้ตัวเนี้ยสีเนี้ย แต่เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ฮะ
ทูคอนเสิร์ต ก็เป็นหนึ่งใน signature ขายของ Dave ของแบรนด์ของแบรนด์นั้นแล้วกันว่าแบบเฮ้ยเออระยะหลังเขาก็เห็น
ครับผม
เห็นหากินกันอยู่แบบแค่ไม่แค่ไม่กี่คนนะเนาะนั่นแหละ แล้วงานโดยรวมเป็นไงมั่งฮะ
ไม่รู้อ่ะเพราะไม่รู้เพราะคืออย่างที่เราบอกว่าตัวเนี้ย
Prototype
prototype
เพราะมันเป็น prototype มันจะมีจุดบกพร่องอะไรหลายๆอ่ย่างบางอย่าง
ใช คือมัน
แต่ว่าเรื่องของ play ของ playability ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ คือ playability รีดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ครับผม
แต่ว่ามันอาจจะมี error บางอย่างนิดๆหน่อยๆ ซึ่งตัวขายจริงอาจจะ
อืม
work ขึ้น
ครับ
มีอะไร
เนี่ยเนี่ยดูดูนี่ดิดูงานมันเป็น
อืม เขา craft ทั้ง
arc ทั้งด้านด้านหลังทั้งด้านหน้าเลย
ด้านหลัง arc arc ด้านหน้าด้วยใช่ ก็ต้องลองต้องลองเพ่งกันดีๆ
เจ๋งมาก เจ๋งมากอ่าให้แสงมันชิ่งเปิดเฉียงเฉียงแสงมาทางไหนทางนู้น
อืมก็ ใช่ เห็นอยู่ใช่ไหม
อ่า
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
นี่ ความเจ๋ง
อืม ก็ถ้าเอาเอาโดยรวมเรื่องสีเรื่อง เรื่องดีไซน์ เป๊ะทุกระเบียบนิ้ว ถ้าใครชอบ Dave Grohl ก็เป็นอะไรที่น่าจัดอยู่
ใช่ครับ
แต่เราพูดกันเรื่องเสียงไหม
ได้
ไป
เลยเปิด pad clean
Setup เดิมๆของเรา
ตอนนี้อ่า เราอยู่กับ Quad Cortex
อ่า
จิ้มตรงเข้าไปเลยแล้วก็อยู่กับจำลองแอม Morgan นะครับ Morgan รุ่น เอส ดับเบิลยู
อืม
เดี๋ยวจะมาลองกับ Bridge Pickup ก่อน
อืม
ลอง roll tone ปิดสักเบอร์ห้า อันนี้เมื่อกี้เล่นเป็นเบอร์สิบโทนตัว neck นะ
อืม
สักเบอร์ห้ากับตัว neck เหมือนเดิม
อืม
ลองต่ำกว่านี้หน่อยสักเบอร์สี่
เบอร์สามไปเลยก็ได้
เบอร์สามเออ
เอาทู่ๆนุ่มๆลงลงแบบไปเบอร์สองกับหนึ่งยังได้เลย
อืม เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งศูนย์เลยอะ เบอร์หนึ่ง สองแล้วกัน
อืม
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้
ปิกอัพมันจะมีความ sparkle หน่อย อาจจะเป็นเพราะมันเซรามิก แต่ไม่แต่เป็นเซรามิกแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จูนออกมาเป็นเซรามิกพวก
พวก
พวก metal อะ
เซรามิกที่มันจะมีมวลใหญ่ๆวอมๆเป็นก้อนๆเยอะๆแต่ตัวนี้เป็นเซรามิกที่แบบ
เซรามิกที่จูนออกมาเออ ใช่
bright มีความ มี
soft อะ soft หน่อย
ความ soft ๆอืมคือเอาจริงๆนะถ้าไม่บอกว่าเป็นเซรามิกก็ยังจะมีมีความเข้าใจกับมันว่าว่ามันเป็นเป็น
อืม
Alnico อะไรสักอย่างแน่นอนอะเสียงมัน
อืม
bright มากเลย แปลกดี แปลกดีแต่ด้วยการที่มันเป็น semi-hollow มันมันมันก็จะได้เปรียบเรื่องเรื่องย่าน high เรื่องย่าน mid ที่มันอาจจะมีความ alive มากมากกว่าที่เป็น
ที่ที่ solid ไม่มีอ่ะ
ใช่ แล้วย่าน low ด้วยก็จะมีความเป็น humbucker ที่แบบจะมีความหนาๆนะมีความหนาๆหน่อยไม่เลยกลายเป็นแบบ
อืม
sound มันแบบค่อนข้างจะกว้างมากๆ คือบูคือบูคือเล่นอะไรก็ได้เลยอะแค่แบบคุณแบบไปจูนโทนไปจูน ไปเวลาเล่นกักผสมไปจูน volume balance pickup ดีๆ balance tone กันดีๆ ก็จะเล่นได้ค่อนข้างกว้างเลยนะ ไปลองกับ metal เลยไหมคนเผื่อคนแบบก็บอกว่า semi-hollow มันเล่นแบบเล่น high gain ไม่ได้
ก็กดดีครับ
เออ มาเรา system ของเรา
Friedman
อืม เหมือนเดิม บูได้ มันก็
บูได้ครับ semi-hollow บูได้ไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ต้องกลัวจีถ้าเรามี
น้อยเกต
noise gate <laughs> คลิป noise gate สอนไปแล้ว
ไปดูกันไปดูย้อนหลังกันนะไปดูย้อนหลังกันแล้วกัน
<laughs> ไปดูกันเอาเอง <laughs> ทุกอย่างบูได้ถ้ามี
คือ
noise gate
คือได้อย่างว่าน่ะ คือปกติ semi-hollow เวลาเจอเจอกับแอม high gain มันจะชอบหอน
ใช่ครับ
แต่ว่า
ด้วยความที่ว่าแบบไอ้พวก feedback รูบ้าๆบอๆของมันใช่ไหมอืม
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่แต่แต่อย่างว่าแหละพอพอมันมี noise gate มันเอามันเอาทุกอย่างออก ก็ได้เสียงเสียงกีตาร์ก่อนเข้าแอมเนี่ย
ใช่
มันก็จบมันก็แค่นั้น
เสียงแตกเยอะ จะสังเกตว่ามันจะมีย่านเสียงบางช่วงแถวๆ ห้าเค ที่ว่ามันเป็นอะไร semi-hollow มันพุ่งออกมาด้วย
ใช่ ก็เลย low off tone ทิ้งไปหน่อยนึงไง
<laughs> มัน มันจะเออมันจะไม่พุ่งแบบ มันจะไม่พุ่ง มันจะไม่พุ่งแข็งๆเหมือนแบบ solid body อ่ะแต่มันจะมีความแบบเหมือนอากาศปูดๆของมันออกมา
อืม ใช่ใช่ มันจะมีความแบบความเป็น airy ความเป็นอากาศของมัน
ใช่
ซึ่งมันแบบเป็น harmonic อะ harmonic
พูดถึงจริงๆ พูดถึงจริงๆก็ไม่ชินนะเพราะปกติเป็นคนเล่น
อืม
solid body ไง พอมีไอ้นี่กับเสียงแตกปุ๊บแบบเสียงอะไรวะ
ใช่ใช่ ก็เลยแบบ ก็เลยแบบ ก็เลย ก็เลยรู้ ก็เลยรู้ไงว่า เฮ้ย เออ แม่งแบบต้องลดนิดหนึ่ง
ใช่
ก็อย่างว่าแหละ คือ คือไม่รู้นะ ใน perspective คนอื่นเป็นยังไง แต่ใน perspective ผมอะ semi hollow แม่งเป็น แม่งเป็น เป็นกีตาร์ที่แบบกูบู กูบูได้ทุกแนวจริงๆอะ กูไปถึงทุกอย่างอะ ยกเว้นว่าคุณอยากได้ความแบบ twang ของความ ความ ความเป็น single coil แท้ๆอะ อันนั้นอะคือให้ คือให้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยาก ถ้าอยากได้ความบาง คือแม่ง คือแม่งก็บางได้ ถ้าอยาก ถ้าอยากได้ความหนา คือแม่งก็หนาได้
ส่วนตัว Pick Up Set เนี้ยมันค่อนข้างร็อกด้วยแหละฮะ
อืม
มันอ่า
ล็อกด้วยแหละ
feel ที่เล่นอ่ะมันจะรู้เลยว่าความแรงมันจะเยอะกว่าพวก Pick Up พวกที่ใส่ในรุ่น semi-hollow ที่มันเล่นทำมาเพื่อแจ๊สอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
อ่า
แต่อย่างว่าแล้ว อันนั้นเขามีจุดประสงค์ในการบิวมาแล้วว่าแจ๊ส แต่ว่าถ้าเป็น
อืม
เป็น semi hollow ทั่วไปแบบสามสามห้า สามสี่ห้า สามห้าห้า
ตัวนี้แรงกว่า สามสามห้า
ก็
ปกติ
ใช่ ตัวนี้แรงกว่า อย่างว่าแหละมันเป็นเซรามิกด้วย แต่ว่าถ้าเป็น
อาจจะมีส่วน
ถ้าเป็นพวกสามสามห้า สามสี่ห้า สาม สามห้าห้า ของอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ย อันนั้นจริงๆ ปิกอัพก็จูน ก็จูนมาให้ล็อกนะ ใช่ แต่ว่ามันถามว่ามันล็อกเท่าเบอร์นี้ไหมก็ไม่ แต่ว่า
มาอันนี้วันนี้แรงกว่า อันนี้ค่อนข้างแรงกว่าระดับหนึ่ง
แต่ว่า แต่ว่าไอ ไอสาม สามตัวนั้น ตัวสามตัวนั้นที่ว่า ที่ว่าผมบอกมา มันบู มันบูได้ขนาดนี้ไหม ก็ได้
อืม
ก็อย่างว่าแหละ มันเป็น มันเป็น เพราะ มันเป็นจาก มันเป็นเพราะ เพราะจาก จากโครงสร้างของมัน มันเป็นเพราะจาก จากการบิวของมันที่ว่า เฮ้ย เออ มันเลือกทุกอย่างมาเป็นแบบนี้แล้ว มันเลยบู บูได้ถึงระดับเนี้ย
ผมว่าหน้าตามันไม่ให้บู๊ไง
เออ แต่หน้า แต่ แต่หน้าตามึงเนียบมึงเนียบเหลือเกิน
<laughs> หน้าตามึงไม่ให้บู๊ไงหน้าตามึงแบบโอ้โหสมมติแม่งวง modern แม่งเอาเฮียนี้ขึ้นไปแล้วถือสูงๆแล้วแบบแม่งแบบไปสับลิฟต์กันอยู่ข้างบนเวที วะ
ก็อาจจะแบบอะไรวะ เอ้ยผมก็ได้ก็ซื้อเป็นสีดำไปแล้ว ซื้อเป็นสีดำทั้งตัวแล้วก็เล่นไงได้อยู่ ได้อยู่
เออ
ก็ไม่ได้เกลียด
พูดถึงว่าสมมุติจะเอา sound modern sound djent โป๊ะโป๊ะอย่างเงี้ย
มันอ่ะ
มันจะไม่ได้เพราะเบสมันจะเยอะไปหน่อย
ใช่
ย่านอากาย่านที่แบบย่านเบสที่ push มาจากความพวก
ย่านเป็น
hollow
harmonic อะ harmonic
harmony เออ
harmonic มันจะ harmonic กับ resonance ของมันอะมันจะเยอะมาก
ใช่
มันจะเยอะมาก ถ้าเกิดต้องการอะไรที่มันแบบที่มันแบบ snappy มันจะไม่ที่มันกระชับอะที่หัวโน้ตมันกระชับอะมันจะไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่
อืม
แต่แต่อย่างว่าแหละมันในความเป็น full range ของมัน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 บูมันบูได้แทบทุกสถานการณ์จริงๆ ก็ประมาณนั้นแหละสำหรับตัวนี้
แต่ย้ำนะครับบู๊และสถานการณ์อย่าลืมติด noise gate
อืม
อย่า อย่าไปหอนบนเวที
เออ เออว่ะสักนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นตัว
อ่า
prototype ก็ไม่อยากจะลงถึงงานประกอบสักเท่าไหร่อะเนาะ
มันลงไม่ได้คือเนี่ย ผมบอกเลยว่างานไอตัว prototype เนี้ยสีบางช่วงก็ยังไม่เสร็จ
สี
binding ก็ยังมีฟองๆอยู่
บางช่วง สีบางช่วงมันจะมีความแบบหลุดหลุด
มีรอย sanding อ่ะ มันไม่ได้เก็บรายละเอียดอ่ะ
จะมี มันจะมีความหลุดอ่ะ อ่าฉะนั้นถ้าเราพูดมันจะไม่มันจะไม่เป็นการแฟร์กับเขา
<laughs>
ด้านด้านของ play play playability นี่คอเป็นไงมั่ง
หนา
โอเค คอหนาใหญ่ เวลาเล่นแล้ว
<laughs> ใหญ่มากคอ
เวลาเอื้อมเวลาเอื้อมนิ้วนี่เมื่อยนี่เมื่อยหน่อย
นึกถึงพวกพวก
เพราะมันจะต้องเอื้อมมากขึ้น
นึกถึงพวกคอพวก taper พวก Les Paul ปีปีที่มันหนาๆพวกปีหกศูนย์พวกเนี้ย ที่ taper แม่งใหญ่ชิบเป่งเลยอะ
อืม อืม
คือเข้ามาเนี่ยมันมันทำ low over chord ตำ over chord ไม่ได้ละ
อ่าใช่ มัน
มันกุมสายไม่อยู่แล้ว
ก็เป็นธรรมดาที่แบบที่มาที่มาที่เป็นเป็นกีตาร์ทรงทรงของแบรนด์เนี้ยที่ว่ามันมักจะ นี่มันมักจะทำหน้าทำหน้าบอร์ดใหญ่ๆอ่ะ
อ่ะแล้วก็ติดอะ
โอ้ ธรรมดา เป็นทุกตัว ถ้าเกิดเป็นทรงเนี้ย คือตัวคือตัวละแสนก็ติด ยกเว้นแบบว่าเป็นแบรนด์แบบพวก custom shop ที่มันอาจที่เห็นเคยเห็นนะ เป็น custom shop บางแบรนด์ที่ทำทรงเนี้ย มันจะเว้าตรงนี้มากขึ้น ให้แบบตรงนี้มันถอย ให้ฝั่งเนี้ยมันถอยลงมาอีกนิดนึง
อืมมันคัดตั้งแต่ตรงนี้ฮิวมัน scoop scoop ตั้งแต่ตรงนี้
เพื่อให้เพื่อให้ อ่า ใช่ และอีกอย่างคือช่องตรงนี้มันแคบด้วยแหละ มันเลยเล่น มันเลยล้วงยาก แต่ว่าด้วยอย่างว่าแหละ มันเป็นแบบเป็นการเป็นการออกแบบเออ
อย่างว่า Dave Grohl เขาเล่นอยู่ตรงนี้
Dave Grohl ก็เล่นแค่นั้นแหละ
<laughs> Dave Grohl เขาเล่นอยู่ตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นการแบบทำแบบ tribute ให้กับศิลปินคนหนึ่งแล้วกันที่แบบค่อนข้างค่อนข้างเป็นไอดอลของหลาย ๆ คนให้มันกลับให้มันจับต้องได้ง่ายขึ้น ประมาณนั้นนะกันสำหรับตัวนี้ก็ แล้วด้วยบวกกับความที่มันเป็น semi hollow กับปิกอัพที่ค่อนข้างแรง มันเลยเล่นได้ค่อนข้างกว้าง
ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละตัวกีตาร์ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าสนใจก็ไปลองหาซื้อกันเองแล้วกัน ก็รอ
รอพี่เก่ง
อดใจหน่อย รออดใจหน่อย
อ่าใจรอพี่เก่งประกาศ
อืม ประมาณนั้น อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน กดไลค์ กดแชร์ กดเข้า Discord กด กดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีที่มีให้กดอ่ะ ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบาย สวัสดีครับ